ไปแล้วนะคะ พี่ๆ ปล่อยเล่น
ทีนี้เราปล่อยเล่นกับพี่สาคูข้างล่างนะ
เนื้อไม่ปล่อยสองตัวนั้นแหละเนอะดูสองตัวนั้นมองเนี่ยเออเอาเอา เออเอา ไป
ดูไปปะ
ฟัดพี่สาคูใหญ่เลยเออ เอาเอา เอา
พี่สาคูแค่ไหน พี่สาคู
อย่าเวียนหัวนะ FC อย่าเวียนหัวนะ
ตอนนี้ข้าวตอกตัวโตเท่ากับสาคูแล้วเนี่ย
บักหลาเยี่ยมให้สาคูเองให้สาคู มากินบักหลาที่ไหน เอาให้ตาย เอาให้ตายนะบักหลา
เหมือนสาคูไม่ค่อยมี เหมือนสาคูไม่ค่อยมีแรงเนาะ
สาคูมันผัดขนไง
ตอนนี้
ที่เห็นขนน้องแบบนั้นคือผัดขนนะพี่
อ๋อ อ๋อ อ้าวตอกหนีเข้ากรงแล้วพี่ ตอกหนีเข้ากรงสาคูไปแล้วนะ เขาตอกไม่ไหวละหนีดีกว่า
หลานแล้วคันไอ้สาคูละ เป็นไม่รู้จักเลิก หลานมีลูกนี่เนี่ย นี่แหละสาคูไม่ต้องมาเล่นน้ำปลา หลานช้างไอ้สาคูหรอก
สาคูก็โวยวาย
ออกมาออกมาเลยเอามันอย่างนี้ เอามัน
ออกมาเร็ว
ไป
ออกมาก็ใส่ต่อ
อ๋อ ถ้วยอาหาร
นี่มานี่เร็วข้าวตอก ตอก มานี่เร็วข้าวตอก
ตอกมางี้แล้วลูกมา
ข้าวตอกมานี่เร็ว
เนี่ย เพื่อนอ่ะเหยียบละเอา
ไป หลาปั้มไหม
ป้าไม่สาคูเนี่ย หลาขั้นเขียวนะเฮ็ดตัวปกลา ขั้นเขียวอะไร
นะไปแล้วสาคู
เหมือนตอกจะเหนื่อยแล้วอ่ะ
สาคูผัดขนมาใหม่
ตอกเหนื่อยแล้ว ตอกเริ่มหลบละ ตอกเหนื่อย น้องเรียกตอก แต่พอให้ขึ้นบ้านจริงๆเขาตอกก็ไม่ขึ้นนะ
มันก็จะเล่นกันประมาณนี้นะพี่ถ้าปล่อยเล่นกันก็จะอยู่แบบนี้
เฮ้ย
สาคูก็ ถ้าไม่เหมือนนี่โวยวายแบบ
ไปขึ้นบ้าน
ขอสนิทพบกัน EP หน้า
บายบาย